เหมือน ล็อกมาเป็นโอเรียนาโอลาฟดาเลียสครับส่วนอินเวดเอาซิกออกมาครับกับเดรเวนอีกหนึ่งครั้ง
เฮ้ย ครับ คือเหมือนเดิมเพิ่มเติมเป็นซิกแหละนะครับ คิดว่าไงมั่งกับการเปลี่ยนโอเรียนาเป็นซิกในเกมนี้
สิ่งที่ซิกเก่งโอเรียนาแน่นอนในต้นเกมผมคิดว่าเรื่องของการเคลียร์ wave นะ
ดับ
กลายเป็นว่า ตัวของ เบลบีจะได้เดินก่อนหรือเปล่า
ครับ
ความยากง่ายในการเข้าไว้แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยคือ damage อ่ะมันง่ายมากจากการโยน Mega Inferno Bomb วู
แต่ผมว่า
้
team fight เนี่ยทางฝั่งของ EVOS ดูแข็งแรงกว่านะครับ
ด้วย combo เนาะ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่ามีตัวอย่างโอเลียนาที่ พูดง่ายว่าพร้อมไปกับแจ็คกานอต2ตัวนะครับ อย่างตัวของโอลาฟกับตัวของเดเลสนั่นเองนะฮะ
ใช่ นะฮะ
เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจมาก ส่วนตัวเนี่ย ถ้าถามว่าผมชอบ comp ทีมไหนมากกว่านะ ผมค่อนข้างชอบไปทางฝั่งของ EVOS มากกว่าสักนิดนึงนะครับ ส่วนทางฝั่งของ Invade เนี่ยด้วยการเปลี่ยนจากซิก เป็นตัวของโอเลียนาเนี่ย team fight อาจจะไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่เนาะในเรื่องของการ จับจังหวะ แล้วก็คนเล่นของ crowd control แรงๆ อาจจะไม่เท่านะครับ แต่ถ้าได้เก็บ
ใช่ครับเรามีค่อยๆเช็คแต่ค่อนข้างกระจายตัวเพื่อกันพื้นที่ครับ
ทีมเนี่ย
อย่างนี้จะมีการโยนวอร์ดทิ้งไว้แล้วก็กันการ invade นะ แล้วก็ดูการแก้เกมกันไปฮะ
ขอพูดเพิ่มเติมสักนิดนึงครับ ด้วยการที่เป็นซิกด้วยแหละ ถ้าเกมตามเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าด้วย comp แบบนี้คือ
โดนไปก่อนเลยครับ
comp ที่ต้องได้ต้นเกมพอสมควรเลยเดียวสำหรับทางฝั่งของอินเวดครับ
เมื่อกี้เอาช็อตฟิลตีติดพอคลาสสี่ไปครับ
ครับ
คือต้องไปต่างฝ่ายต่างต้องพยายามชิงต้นเกมใส่กันนะเนี่ยฮะ
ครับ แต่ G4 เป็นฝ่ายที่ได้2ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วได้ไปคุมพื้นที่ทางด้านนี้แล้วดูเหมือนจะได้เช็คหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ตีตัวของทางด้านของแฟงออฟนะฮะเมื่อกี้
ใช่ครับ แล้วก็โดนต่อไปอีกเล็กน้อยหนึ่งชุดครับ
ครับ
เบลบีทำกันบ้านมาดีครับ โอ้โหเลือด
ครับ โอ
ค่อนข้างเจ็บเลยครับ
้ ครับต่อได้ดีเลยต่อได้ดีเลยเดียวครับสำหรับซิกครับ ของเบลบีนะฮะส่วนทางด้านล่างยังไงบ้างคู่เดิมเพิ่มเติมเป็นจันน่าครับ
อลิสตา2นี่ใส่แน่นอนว่าเดลเจนนี่คือกำมือแน่นแล้วก็ไปแน่นอนครับเวล 2มาตาม
ผม
step ครับ
ไปเลยครับ
แล้วใส่อีกหนึ่งดอกครึ่งหลอดครับแล้วเอาไปอีกไหนป้ายไปด้วยครับ
เอาเจ็บแล้วอีกไนท์ครับ ครับ ใจเย็นอยู่ครับสำหรับตัวของเสกเนาะเมื่อกี้
ใช่ครับไม่รีบกด barrier นะครับยังถือว่าทำได้ดีฮะ
ครับ
บางคนใจร้อนรีบกด barrier นี่คือเสียหายนะ
ครับ โอเคอยู่โอ้
แล้วโดนไปหนึ่งแชะครับสำหรับ Spinning Axe
นี่เป็นคลิป ที
แล้ววิ่งอีกหนึ่งแจ๊ะนะครับ
่ โอ้ยแต่ระยะของเดเวนเนี่ยตามธรรมชาติ ยาวกว่าด้วยเนาะ
ไกลกว่าใช่ฮะ
ครับ แล้วมีโทลิงแอคเซลแบบเจ็บๆอย่างนี้นี่เมื่อกี้นี่แทบจะบังคับกลับบ้านเลยเดียวครับสำหรับตัวของคอกิที่เสียตัวของฮันนี่พูดไปหลังบน
ข้างบนมีประเด็นครับ5 stack พอดีแคทไทยเลือดไหลวาบวาบนะครับต้องตี
ครับ แต่ทางด้านข้างมีคนมาเปี้ยนๆอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ยังมีฮันนี่ฟูดอยู่ทำให้กลับมาได้นะครับในจังหวะนี้เอา
เอาแล้วโอ้โหอย่างนี้ตายเองตายเองครับเพื่อนตายเองโดนลิฟโพสครับโอ้โห
เอ้ย ครับแต่ทางบนครับมีทีมงานมารับครับ
เจตนาจะซื้อเวลาครับแต่ข้างบนเนี่ยโอลาฟเข้าแล้วครับ
ครับ
อ้อมมาจากทางด้านข้างมี G4 ห้อยมาด้วยครับบอก
ครับ โอ้
แฟดมันซะเลยละกันนะครับ
ครับผม
<laughs> หมอได้
แปดมาเล็กเล็กสวิงนะครับคือถ้าเมื่อกี้ปล่อยไปนี่จะ
มันจะกลายเป็น execute นะป้อมยิงเฉยๆโดยที่ไม่มีใครได้ไปนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วอย่างไรก็ดีครับเป็นโอกาสดันฟรีแล้วก็เสียเวฟค่อนข้างใหญ่แต่เป็นประเด็นครับ
แล้วโมงเปิดไปครับแต่ว่าคาสต้าไกลเหลือเกินครับ
ครับผมแต่นาไซปาโดนใส่ทางหน้ามิราเคิลครับในเกมนี้ทางฝั่งของ EVOS ถึงแม้ว่าจะมีโอเลน่าในการเร่งเปิดเกมกับจาน่าที่เพิ่ม move speed นะครับ
โอ้คาสตาร์มารีดเลือดเบลบีหายประมาณครึ่งหลอดได้ฮะ
ครับผมแต่ EVOS เนี่ย comp โดยรวมมีปัญหาในเรื่องของการเปิดพอสมควรเลยนะ อาจจะไม่ใช่ Harsh Engage ที่การเปิดเกมที่หนักหน่วงที่เปิดเกมได้รวดเร็วมากกว่าเท่ากับตัวของทางฝั่ง
ใช่มัน ของวายอาจจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยนะครับ
Invade ใช่ครับที่มีทั้งวัวทั้งตัวของวายนั่นแหละนะครับ
ต้องนำหลักๆเลยคืออันเดอร์โทนี่ต้องไปก่อนเลยขวานที่มีระยะไกลๆแล้วทะลุ unit อันนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ดีครับ comp ของ Invade เองก็หิวค่าเหมือนกันแหละครับเท่าที่ดู
สองไปหนึ่งดอก ใช่ต้องหาสักจุดหนึ่งให้เดเวนได้ snowball กว่าเกมที่แล้ว
ครับ
สักหน่อยนะครับ
ก็จะดีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับแต่อย่างไรก็ดีเดเวนยังไม่ได้กลับบ้านครับถือเงินอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับส่วนเลนกลางเนี่ย
ใช่ครับ
G4 กับตัวของเบลบีทำได้ดีกว่านิดๆนะฮะ
ด้วยพลังของซิกนะครับ
แต่ก็ยังทรงๆครับ
แต่ว่า item เนี่ยพอเราดูเราสังเกตแล้วเนี่ยจะเห็นว่าโอเรียนา damage จะ drop กว่านิดนึงเพราะเขาจำเป็นต้องไป stack tear นะฮะ
ครับ
แต่ว่าซิกเนี่ยมุ่งมั่นพุ่งไปหาเรียนดี้ก่อนเลยฮะแล้วโดนดึงตีไป2
โอ้ยโอ้โหแล้วโดนเนสเมน
stack
มา
มาแล้วครับอย่างนี้ไอ้มา2คนครับแล้วละลายแน่นอนครับแล้วยังมีอีก
ชุดใหญ่ ครับ
stack หนึ่งของแกนชาเลนจ์ป้าบเขาให้เรียโอ
โอ้ได้ครับแลกไป
แรกเลยครับตอนแรกครบควรจะตายนะ
ดูเหมือนกับ
อันนี้คือ stack มันครบพอดีแล้วเขาน็อกเซียนสวนเลยครับ
ฮอกแกนชาเลนจ์ช้าไปนิดนึงครับในเหลี่ยมที่ตอนแรกอ่ะเหลี่ยมบนมันเป็นเหลี่ยมที่เหลี่ยมสุดท้ายที่ตีง่ายที่สุดแล้วล่ะเท่าที่ดูนะครับ
แต่เขาไม่ได้ตีแต่แรก
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ซื้อเวลาเก็บน็อกเซียนกิโลตินมาได้แล้วก็ stack เต็มงี้แล้วตอนนี้ตรงนี้ดูเหมือนจะแลก turret แลกไปได้ครับสำหรับทางฝั่งของทีมอีโวส
ใช่ครับ เพราะว่าซินดิเคตไปโผล่ด้านบนครับ EVOS คอไวมากที่จะมาป้อมด้านล่างพร้อมกับ
เสียมังกรไฟ
มังกรไฟครับ
ครับคุ้มค่ามากเนาะนะฮะในจังหวะที่ซินดิเคตอยู่ทางด้านบนคนเดียว
ใช่ฮะ แล้วโยนตอดมาหนึ่งโอ้แล้วเรียนดี้เหมือนจะมาแล้วครับ
ดึง
แล้วดึงออกมาอีกแล้วครับโอ้โหกันไทยครับโดน
แฟดเลยครับ
ผมว่าโดนจองเวรจองกรรมของจริงเลยนะครับ
แฟดไม่พอขอ มังกรไฟไม่พอขอแฟดด้วยครับในจังหวะนี้ EVOS เริ่มต้นได้ดุเดือดมากครับการบวกจะทรงพลังกว่านิดๆครับด้วยการที่มีมังกรไฟในตอนนี้
ใช่ครับ โดยเฉพาะตัวที่ได้ประโยชน์ต้องการต่อยต้นเกมอย่างดาเลียสน่าจะยิ่งชื่นชอบนะครับ
คือแคสตาร์นี่แกซื้อเวลาการเล่นด้วยเดเลียสค่อนข้างดีเลยเดียวนะให้ดูครับแล้วออกรองเท้ามาเป็นนินจาทาบิทั้งคู่ของเท่ากันเลยครับสำหรับทั้งสองคนทั้งเดเลียสแต่ทำไปทำมาเนี่ยถึงแม้เดเลียสจะได้ค่าเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยฟิโอล่าได้ฟาร์มเยอะกว่านิด
น่าจะเขาวิ่งน่าจะทิ้งไปสัก wave หนึ่งได้ดูจากการเงินนะครับ
ๆครับ ส่วนเลนกลางนี่บอกตรงว่ายังคงไม่ไปไหนครับยังคงค้ำ speed ในการเคลียร์ทั้งคู่พอๆกันแล้วตอนนี้นะฮะเท่าที่ดูนะครับ
ใช่ฮะ โอเลียนาเองก็ stack มานานแล้วเรียบร้อยครับส่วนอินเวดเขามักจะเป็นอย่างนี้ครับพอมีการรวมตัว 3-4 คนต้องได้สักอย่างเกิดขึ้นแล้วป้อมเลนล่างครับ turret ด้านล่างหายไปแล้วฮะ
ครับแต่อย่างไรก็ดีครับแลกมากับตัวของเทอร์เลนทางด้านบนเช่นกันครับตัวของ
แล้วจะกลับ จะไปตาม step อินเวดหรือเปล่าครับต้องดัน2ป้อมครับไม่ได้ 2ป้อมนี่จะรู้สึกว่าตัวเองจะคันๆที่คอนิดนึงนะฮะเหมือนจะเป็นลมพิษ
ครับ <laughs> แต่อย่างไรก็ดีครับเลนกลางดูเหมือนจะเป็นประเด็นเหมือนกันพยายามจะได้เบลบีเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็
แล้วได้ด้วยครับแต่ว่าอาการก็สาหัสเหมือนกันครับได้2ครับเอามิราเคิลวิ่งตามวอร์ดัสไปด้วย
ยังดีนะครับที่โอ
โอ้แล้วโดน
้
cancel warp ไปฮะ
ครับผม
อลิสตาวอร์เจตวิ่งเช็คครับเช็คน่าจะมีคน warp ช้าหรือเปล่าเจอไหมไม่ทันแล้วครับ
ใช้ไวลิงแอกไปตัดจังหวะซื้อเวลาครับยังดีนะครับที่เมื่อกี้เบลบีถึงแม้จะเสียชีวิตแต่ยังซื้อเลือดไปได้เยอะนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเสียลิเพโลไปด้วยอาจจะโดนเกมถ่ายป้อมหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่สถานการณ์ยังคงมองยากอยู่นะครับถึงแม้ว่า EVOS จะสถานการณ์ทางด้านการเงินนำอยู่นิดๆครับ แล้ว
ใช่ครับแต่เหมือนจะวิ่งไล่จับฟิโอล่าแล้วครับแล้วแพ็กเกจของเสกครับเป็นการหยุดเอาไว้รีพอร์ตไว้ได้สวยครับพี่ซีดีเคต่อยซ้อนไว้วาวดัตวิ่งตามไปโดนวูอยู่อีกหนึ่งทีแล้ววาวดัตก็จะตายต้องมอนซูนดีดออกมาก่อนเซฟได้สวยงามครับคาสตาปา
ครับ เอาแล้วดู ครับผม แอมไท
แคสตาต้องวิ่งหนีออกมาเหมือนกันครับ
แต่ดูครับ ทางฝั่งของแคสซาตานกับดาเลียสเนี่ยโดนไปเยอะแต่เลือดแทบไม่ลดเลยทีเดียวครับเป็นทางฝั่งของอินเวดที่เลือดลดเยอะกว่าด้วยซ้ำครับทำให้ตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสกับลิเพโลกับทางฝั่งของทีมอีโวสปอร์ตแน่นอนครับ
ใช่ครับพยายามสะกิดครับด้วยมอนซูนเมื่อกี้ช่วยไว้ได้ดีมากๆเลยครับของมิราเคิล
เอา ปูยักษ์ไปครับทางฝั่งของทีม Invade Esport เดินเกมสวนทางด้านเลนกลางพยายามจะดันให้เร็วที่สุดครับแต่ดูเหมือนกับฝูง minion wave จะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับทำให้ไม่ได้ turret ทางด้านเลนกลางไปครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแต่ตอนนี้นี่ลิฟเฟลเป็นสิ่งที่ทางฝั่งของ Invade ควรจะพึงระลึกไว้เสมอนะครับว่าคนที่ถือลิฟเฟลเนี่ยอย่างแรกคือใครนะครับสองคือ จะเบสเลสไหมถ้าเบสเลสแล้วคนที่ถือลิเฟลไปอยู่ด้วยแบบนั้นนี่อาจจะลำบากสักนิดนึงครับ
ครับผมตอนนี้ EVOS
ยังไงครับ
หลังจากกลับบ้านออกมาอีกหนึ่งครั้งครับยังรวมตัวกันอยู่ตรงกลางครับอย่าลืมนะครับเขายังมีลิฟต์อยู่ในตัวนะครับลิฟต์ฟอลโล่เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วโดนกดตัวทวินชาโดเช็คมาครับเห็น vision ครับ CDK เก็บลิฟต์สกัตเลอร์ไปเปิด vision ตรงนี้ฮะ
ครับ
วิ่งกันอยู่ คุมพื้นที่แรงกลางกันทั้งคู่ฮะ
ครับ
โอลาบอดัสวิ่งมาโดนกระแทกไปหนึ่งทีอ้าวโดนนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในตอนนี้ครับจากสถานการณ์โดยรวมเนี่ยแคทไทเงินฉีกแคทสตาร์แล้วนะ พูดง่ายว่าฟิโอล่าเงินเยอะกว่าเดเลส1,000ครับคุณผู้ชม
1,000ก็ชิ้นหนึ่งอะนะครับ
ครึ่งชิ้นครึ่งชิ้นอ่ะตีสัก
ที่แบบ item ไปชิ้นใหญ่ราคาประมาณ
ชิ้นกลางชิ้นกลาง
1,000อะ
ครับโอเค
นะครับ
ประมาณนั้นเลยนะครับอาจน่าจะได้เห็นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะได้เห็นเกม split push เกิดจากตัวของฟิโอล่าแรงๆพอสมควรเลยเดียวครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าใครถือลิเพโล
แล้วนี่ครับแล้วพอมา match up ชนกันอย่างนี้
ครับ
เงินมันน้อยกว่าครับ
ครับ
แคสตานต้องรอแล้ววายมาต่อยก่อนเลยละกันจากไปต้องแบตเตอรี่มาแล้วละลายหายไปเลยครับแล้วมีเมกาโฟโนบอมโยนมาแคสตานต้องวิ่งออกอะ
เฮ้ย โฉกต่อโอ้โหโอลาฟ ครับ
จีโฟแล้วรวบมาโอ้โห
split fight อย่างนี้
แบคทีเรียตายเกลี้ยงนะเมื่อกี้
ครับผม เป็นคอมมาน
แล้วเสกวิ่งเข้าไปเอ้าหน้ากระแทกแล้ววากาลี่หนีมาได้แบ็กเกตครับโอ้โหน่าจะตีมือหักเหลือเกินเมื่อกี้
เจ็บเลยทีเดียวครับในจังหวะเมื่อกี้ครับ
โอ้โห ใจกล้าเหลือเกินครับคิดว่าตัวเองมีแพ็กเกจกับวากาลี่ครับ
แต่อย่างไรก็ดีครับทางฝั่งอินเวดเองก็เจ็บเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกนี่ผมคิดว่าทำท่าจะเสียมังกรแต่ทำไปทำมานี่ไม่เสียไปสักเท่าไหร่ครับเป็นแค่โอลาฟเท่านั้นครับที่เป็นราคาที่ทางฝั่งของทีม EVOS Esports ได้จ่ายไปนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เดี๋ยวดู object ตรงนี้ครับพยายามจะเข็น
รอ
minion wave มาดันอย่างต่อเนื่องแค่ตายไปแบบนึง
แล้วดึงได้สวยมากแล้วปาดไปแคทไทยลิฟโพสหนีออกมาก่อนเลยครับ
ครับผม
โอ้โหเจ้าโดนตัวเองเนี่ยโดน damage ไปเจ็บหนักเหมือนกันฮะ
ถูกต้องครับก็อัพเฮนทีเดียวนี่ซินดิเคตอาจจะหายซาเปิด
แล้ววัวมาหึงทุบแฟดออกครับมิราเคิล
แต่ใช้ตีไปแล้วนะ
หลบได้ดีครับแล้ว
ปล่อยลิเพเล่าครับ
ลิฟไปไถที่เลนกลางไว้ครับยื้อเวลาทำ wave ไปครับ
ครับ
แล้ว teleport มาจากแคทไทยครับแต่โยน
ครับ
ulti สวยมากแล้วมิราเคิลกำลังจะตาย
เอา
ยืนอยู่กลางวงละลายหายไปแน่นอนแล้ววอลดัตต้องรีบหนีออกมาก่อนครับ
ไปก่อนครับ ใช้แกนชาเลนจ์ใส่
แล้วก็เสียมังกรไปครับผม
โอลาฟไปครับ
โอ้โห
อย่างไรก็ดีครับดูเหมือนกับแคสตันพยายามไปไหลตัวของลิฟเพลเล่าเข้าไปแล้ว
แล้วดึงได้ดีแต่ damage พอไหมขาดไปหน่อยดึงจากก็เก็บจนได้ครับแล้วซีดีเคพยายามจะฝืนๆตัวนิดนึงแล้วก็เก็บสวนออกไปหนึ่งตัวครับแล้วซีดีเคเสีย
เอาได้ คนหนึ่งจะเข้า
GA ลั่นลงไปยังมีเสกกับ G4 อยู่น่าจะต่อเอาให้ตายครับ ขาดอยู่หน่อยนึงอีกแล้วครับโดนเซเชียลชาร์จผลักออกครับ
น่าจะแหมเมื่อกี้เป็นการสื่อสารที่คลุมเครือสักนิดนึงครับจากทางฝั่งของอินเวดนะครับคนหนึ่งพยายามจะกันลิเพลนะครับอีกคนหนึ่งพยายามจะเข้าไปบวกนั่นคือซินดิเคตกับวอเตอร์เจสนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ดีครับแคทไทอาศัยความเป็นตายอยู่พยายามไปดันเทเลททางด้านล่างต่อครับ
ทำให้การเงินยังคงสูสีกันอยู่ณตอนนี้ครับ
โอ้ ครับ
แล้วดาเวนมาบิวเดิมแบบเดิมเลย
ครับ
นะครับส่วนทางด้านทีมคอกี้ก็ได้ ตัวของทินนี่ฟอร์ดกับตัวเวลลิงคิงแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ครับผมเมื่อกี้คือทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากคาเซต้า position หลงนะครับแล้ว damage เนี่ย
โอ้แล้วบอลแรงมากครับตอนนี้ G4 เรียนดี้มาแล้วครับกดชะลอ
ครับ โอ้ดูไล่ปาบอลยับยับเลย
slow ไว้ก่อนครับสำหรับ ทวินชาโดฮะ แล้วตอนนี้ เสกมาแน่นอนครับห้อยแพ็กเกจมาด้วยครับ
ครับ
ต้องดูเขาคนนี้ครับกับการไปปิดถนนตรงไหนของเขานะฮะ
อย่างโถมเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้แล้วเปิดบารอนชอทันทีครับในตอนนี้
ไม่มี vision ครับของอินเวดครับ
ครับ
แล้วจอร์เจสเดินมาเช็คครับเจอแน่นอนครับแล้วดาเวนมาก่อนแต่
หลอดไปแล้วครับ ไวลิงแอกมา แฮปปี้เนต
โดนดาเลียสดักไว้แล้วแอสซาเวตานี่จับไปเป็นเด็กที่หวยออกหรือเปล่าแต่ด็อกซี่กิโยตินออกไปแล้วแต่ยังไม่มีใครขึ้นแล้วด็อกซี่อันที่2ไปครับตายไปแล้ว3ตัว
เฮ้ย แต่ในหลุมบาลอนครับ สองดังพังไปเลยครับในจังหวะนี้ double kill
แล้วข้างหลังระเบิดอยู่แคทไทยพยายามตีวอร์ดัสครับแล้วมีลิฟโพสดึงแวะพี่เห็นไม่โดนแล้วพยายาม trade อยู่เบลบี้โดดมาทางด้านล่างแล้วก็ต้อง
โอ้ย
trade ไปได้1ตัวแล้วเหลือแต่แคทซาตานสโลหนืดปั่นปืดอ้าวตายเอง
โอลาฟลากไปได้ครับ เฮ้ยเกมพลิกเฉย
งงๆเลยครับ
เมื่อกี้ได้ไงครับมองไม่ทันน่าจะเป็น
น่าจะโดนช็อตฟิวส์หรือเปล่าครับ
ครับ กับ skill อื่นนะครับน่าจะ cooldown ทันพอดีครับเบลบีรอดไปเฉยเลยครับ
ใช่ฮะ
น่าจะเป็นบวกกับ damage ของตัว Infinite Orb ด้วยนะฮะแต่ตัวนี้นิดนึงครับ fight เนี่ยถูกแยกออกเป็น2ฝั่งต้องชมแคสตาร์นะที่ทำได้ดีเลยเดียว
โป๊กเขาให้ครับ
ครับ
กิโยตินแรกครับแล้วกิโยติน2ครับโอ้โหแคซาตานแบกจัดๆครับในช็อตนี้
ครับ
แล้วเหลี่ยมนี้ก็ชนะไปแบบงงๆครับสำหรับ
ทางฝั่งของ
การลงไป trade
ใช่ครับ
ของวอลดัสครับนี่ครับอันนี้ลงสุดท้ายครับ ฟิโอล่าแพ้แบบงงๆเลยฮะ
คือ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับบารอน
นั่นเลยชัดเลยครับ
คำไหนฟอสฟิลใช่ไหมครับ
Infinite Off กับตัวของ Explosive Minefield
โอ้ครับผม
เอาไม่ใช่ Infinite Off นะขออภัยเป็น Explosive Minefield เลยนะครับ
ครับผม
เต็มๆกับเรียนดี้เผาครับมันมีเอฟเฟกต์อยู่นะว่า bonus damage เพิ่มถ้าโดนเป็น CC นะครับ
น่ะตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ดีครับบอลลอน power play กับ buff เนี่ยเหลือเพียงแค่ตัวของเจนน่าคนเดียวที่ได้ถือนะครับในจังหวะเมื่อกี้
ใช่ครับแต่ก็ยังพา buff มาที่เลนกลางครับ
เฮ้ยแต่เงินไม่ต่างนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
แต่ยังคงต้องรับซีก
แต่
minion 2คันนี้ครับ
ครับปัญหาคือ minion ใหญ่แล้วครับที่เกิดจากตัวของบอลลอนชอแล้วดูเหมือนจะมีปัญหาครับ
แล้วเอามีกันมาเปิดก่อนได้ดีมากเพราะว่าดาเลียนไม่แข็งเท่าไหร่พยายามจะปั่นออกไปแล้วตายก่อนครับแล้วจะงานจะยาวหรือเปล่าซีดีเคจะหันไปสวนยังครับใจเย็นก่อนไอเสือนะฮะ
เฮ้ยแคสตัน ครับ เข็นต่อครับด้วยการใช้ตัวของซีก minion ที่ได้รับจาก buff บารอนชอครับ minion turret ของทางฝั่งของอินเนตไหลไปดับหนึ่ง
แล้วโยนไปกันฟรอมเคลียร์ไปก่อนมีมอนซูนพยายามจะล้างไว้แล้วหลังเข้าแคทไทยโดนฮาริงเกลขัดไว้
เอาเราเป็นประเด็น โอ้
รวบออกมาได้2ตัว
โดนสอง
กดแกนชาเลนแล้วพยายามวิ่งไล่ไถฝั่งตรงข้ามครับและอินเวดกำลังจะได้ไปอีกหนึ่งไฟแล้ว G4 ตายลงไปเหลือมิราเคิลอีกแล้วฮาริงเกลหนีก่อนตาย4อีกแล้วครับ
เอาเป็นประเด็น เอ้ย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 เหลือจันหน้า หมดมอนซูนครับ
หรือว่า แล้วครับ
สองป้อมแน่นอนครับอย่างต่ำผมบอกเลยครับในจังหวะนี้
โอ้โห
และดูครับไม่ให้ minion โดนแตะหรือเปล่าครับคุณผู้ชมแต่ไม่ไหลครับเอาชัวร์ไปมังกรดินแล้วปล่อยแคทไทตันคนเดียวครับแต่แคสตันเกิดมาทันทีแบบนี้ไป secure ที่มังกรดินดีกว่าครับเดี๋ยว fight เกิดขึ้นสักนิดนึงครับคือจำนวนคนน้อยกว่าแล้วนะครับคุณเอฟจี้
ใช่ครับ โดน ใช่ฮะต้องบอกว่าการ command shockwave โดน2ตัวครับแต่ไม่มากพอครับด้านหลังโดนล้วงแค่ท้ายปิดสวยมากนะเอาจริงๆคือเดินมาปิดดีนะครับ
ครับผม อีกคนหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้คือวัตเจสครับจังหวะยก3เมื่อกี้นี่คือดับฝันเลยนะครับจากการที่จะ turn ด้วยตัวของ Command Shockwave นะครับจำนวนคนน้อยกว่าอยู่แล้วแล้วเจอยกไปแบบนั้นครับแทบจะ ไม่ ace ก็ดีแล้วครับพูดตรงๆ
แล้ววอเตเจสเจอก่อนแล้วหึงกลับเลยครับ
<laughs>
เป็นรองเท้าอัปเกรดกอเลียสนะ
ครับ
ในการวิ่งไล่นะครับ
เป็นวัวสายหนัวครับคุณผู้ชมครับไม่มีเอาเน้นความถึกจาก
เน้นใส่ก่อนนะครับถ้าเป็นกอเลียสคือวิ่งใส่เปิดก่อนนะครับ
ulti อย่างเดียว ครับ น่าสนใจมากจริงๆครับวันนี้
ยังคงพยายามดันอยู่ครับสำหรับ EVOS ครับ
ครับผม สนุกมากครับคุณผู้ชมครับบอกตรงๆว่าอินเวดการเงิน เริ่มถีบเยอะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้งำเกือบ 5,000 เลยทีเดียวครับ
ใช่ฮะแต่ว่ายังคง พยายามจะทำ wave minion ให้เยอะสูงเข้าไว้นะครับสำหรับ
ครับ
EVOS นะครับเพื่อรอหาจังหวะสวนนะ
ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ teleport cooldown หรือเปล่าครับเราเลยไม่ได้เห็นแคทไทเนี่ยแยกไป split นะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ทางด้านข้างพี่วัววิ่งเข้ามากระนาบแล้วครับแล้วยังไงไม่ใช่เหยียบเข้าครับฝั่งของ EVOS ยังยืนกันได้ดีอยู่ซินดิเคตดูเหมือนจะทำท่าจะลง
โอ้ซีดีเคตเกือบหลงครับเมื่อกี้ง้างหมัดไปวิ่งหน้าสวนฮอลลิงเกลถ้าโดนฮอลลิงเกลลอยมีโอกาสตายเยอะมากเลยครับเมื่อกี้
พูดง่ายว่าถ้าเดินตัดสินใจเดินขี้เกียจนี่ตายแน่นอนครับแล้วทุกอย่างจะพังเลยทีเดียวเท่าที่ทำมาของฝั่ง Invade Esports ครับ
แล้วมาครับ
ตึงโคตรๆตอนนี้ครับไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรจริงๆครับ
ใช่ครับคือ EVOS รู้สถานการณ์ตัวเองดีครับว่าถ้าโดนดันเข้าไปเนี่ยด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเขามีซิกเขาใช้ ความสามารถของซิกเนี่ยนะฮะ
อ่ะฮะครับผม แหมบอกตรงว่า
บ้านระเบิดนะครับ
มันจริงๆครับแล้วดูเหมือนแคทไทได้เวลาแล้วหรือเปล่าครับไป split ทางด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไหลเข้ามาเยอะวอเตอร์เจสอยู่ทางด้านความขอการพยายามจะดัน minion wave กลับเข้าไปครับแต่แคทไท
เดี๋ยวสักพักต้องมีคนน่าจะไปรับ wave ล่างนะครับเพราะไม่งั้นถ้าโดนรวมตัวกันด้านล่างเนี่ย
ครับ
เซเชียลชาร์จนี่ SCQ ป้อมทิ้งไปเลยนะครับพังป้อม
เอลเดอร์เป็นเอลเดอร์ลมหรือเปล่าครับเท่าที่ดูเนาะหรือเอลเดอร์น้ำผมมองไม่เห็น
ใช่ครับเป็นเอลเดอร์น้ำครับไอ้เอลเดอร์ลมครับขออภัยน้ำไปแล้วเป็นเอลเดอร์ลมครับเอลเดอร์ลมนี่คือ
ครับ
cooldown มหาศาลนะครับแต่ตอนนี้มีการเปิดบาลอนหรือเปล่าครับ
ครับโอ้โห
พยายามยึกยักอยู่ตรงหน้าบาลอนนะครับ
แต่เมื่อกี้นี่เหมือนผมเห็นลูเดนเอ็กโคพ็อกพร้อมกับตัวของเลียนดาเข้าไปการโป๊กเนี่ยดูหนักโอ้เป็นตัวของเลียนดานะครับ น่าจะเป็นตัวของ
เป็นน่าจะเป็นไอ้นี่
มัตเตอรี่เปล่า
มันมี AOE ของ Boxing Bomb อยู่แล้วครับมันน่าจะกระแปะไปโดน
โอ้ ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ครับแต่บอกตรงว่าเจ็บจริงครับสำหรับซิกในจังหวะเมื่อกี้ที่ผมกำลังจะสื่อนะครับ
ครับผมแล้ววิ่งไปโดนพายุลอยไปหนึ่งทีแล้วเปิดก่อนเลยละกันนะครับโอ้โหนี่ก็ลั่นเหมือนกันครับกดเล็กนาล็อกวิ่งออกมาครับ
เป็นแอลลี่นะเท่าที่ดูนะ
ใช่เป็นแอลลี่ซัมมอนแอลลี่ใช่ไหมที่กัด
เป็นแอลลี่ครับ ใช่ครับเป็นแอลลี่
บินไปกัดนะ
นึกอยู่ตั้งนานตอนแรกว่าอ๋อ
แล้วตอนนี้เปิดแล้วครับเปิดเพื่อดึงเขาออกมาครับออกมาเล่นกันหน่อยดิเพื่อนโอ้โห
เฮ้ย ระเบิดลูกเดียวมันไปขนาดนี้เลยเหรอแต่เอาเปลี่ยนฟูเฉยครับตอนนี้เป็นฟูเล็ก
ไปเอา vision ก่อนครับเอาวิ่งเร็วก่อนครับวิ่งหนีออกมานะไม่ได้ไปเสียแล้วไหร่ครับ
ครับแต่ดันสวนกลางเปล่าแต่ทางด้านล่างนี่มีประเด็นอยู่นะครับผมไม่มั่นใจว่า
ใช่ครับถ้ากลางแล้วโดนอย่างนี้จะโดนเอา rotate ได้นะครับเขาจะเข้ากลางฟรีนะ
ทีมงานครับ ขอดู item สักนิดนึงครับว่าตอนนี้มี teleport เปล่า
กำลังจะดักครับแล้วไปมาเอาโดนฮาริงเกลครับแล้วจับแต่ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เมกาฟูโนบอมตามเข้ามามีคน
อ้าว
teleport เข้าไปครับวอลเจต้องพยายามวิ่งไล่แล้วแฟดมาโดนมอนซูนดีดออก
ครับ โอ้โห วัวคลั่ง
มิราเคิลเกือบตายครับอาการสาหัสเลยครับตอนนี้
วากิวหิวเลือดครับตอนนี้บอกตรงๆครับเมื่อกี้สิ่งที่ผมกำลังจะพูด
เอาแล้ววาร์ปโดนผีกัดเปล่า
ก็คือไล่
ไม่รอเอาแต่แฟดมากดแกน challenge G4 ดึงบอลกลับมาหาตัวเองก่อนแล้วเพื่อนจะมาช่วยข้างในครับมีการกดลิฟต์พอวิ่งหนีมาเหมือนกันวอลเจก็จะตาย
เอา รวบ
รวบได้สวยดีเหมือนกันครับ2ตัวแล้วคนสวนอยู่ข้างในแล้วเกียวเตเกียวติดไป1ตัว2ตัวไหมไม่ได้โดดไม่ได้โดดโดดไปอีกหนึ่งจอแต่ไม่มี
สวน
stack ครับ damage ไม่ออกแล้วซินดิเคตวิ่งมาแล้วโดนเฉาะ
ตายคาอากาศครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็น
GA ล้มไป
ครับผม
วิ่งตามต่อไปครับเบลบีมีสถานการณ์ผลักขวางอยู่เล็กน้อยแล้ววอลเจนนี่มาจากทางด้านข้างแล้วกำลังจะโดนดีไม่ต้องไปจะรีบจับไป
ตามต่อพี่วัว ไปแล้วครับ
แล้วทุบอีกหนึ่งตัวลอย GA ลั่นแล้วรอชาปนกิจได้เลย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 
ครับผมเป็นแอสฝั่งของทีม Invade Esport ครับก่อนหน้านี้ที่ผมกำลังจะพูดคือพยายามจะโถมเข้าไปแต่แคสซาตานยังอยู่บ้านแถมไม่มี teleport ครับคุณผู้ชมนี่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดครับเกมที่เล่นแบบนี้บังคับให้โดน split push แต่ดูเหมือนกับเป็นทางด้านแฮตไทที่กลับไปเติมต่อแล้วไล่เลียงคิวเลียงเบอร์เลยทีเดียวสำหรับทางฝั่งของทีม Invade ครับแล้ว ดูเหมือนจะมุ่งไปที่เอลเดอร์ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้
ใช่ครับเอลเดอร์ลมตัวนี้ให้ลด cooldown มหาศาล
ครับผม
นะครับ อย่างนี้จะได้เห็นเบลบีโยน Mega Inferno Bomb แบบรัวๆนะครับ
เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ที่แน่นอนที่สุดคือ Invade ครับ eSport ได้ Elder Cloud Dragon ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เงินนำไปที่ 9,000 ครับแล้วเหมือน EVOS เหมือนจะต้องรู้ครับว่าจะต้องจะเป็น contest
ใช่ครับ
Baron ตรงนี้แต่บอร์เดอร์เจสค่อนข้างเจ็บครับจะเป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่าอะ
ไม่แน่ใจครับแต่ดูเหมือนกลับไปรียังไงก็ดีกว่านะครับคุณผู้ชมไม่ต้องรีบร้อนครับ สำหรับทางฝั่งของทีม Invade Esports ครับอย่างไรก็ดีครับดูเหมือนกับ EVOS เนี่ยพยายามจะหาคนจับอยู่ครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันจับไม่ง่ายแล้วพยายามจะวิ่งไปจับแคทไทยหรือเปล่าครับแบบนี้แต่
โอ้โหไม่ถึงครับถ้าจะเอาจันน่าไปเซฟเฟอร์ก็
ไม่น่าจะทันครับ
มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับ แล้วซินดิเคตง้างมาแบบคนไม่กลัวครับไม่กลัวหรอกเพื่อน
นะ ไปเลย
กดสเปนเตอรี่จับไปเลยละกันครับแล้ววิ่งตรงนี้กลายเป็นคนที่โดนไล่แทนโดนเอพีเฮนดึงมาแล้วแตกทันทีครับโอ้โห
เอาไม่เพื่อนไปไม่ทัน เพื่อนไปไม่ทันใจมันร้อนนอนต้องใจเย็นหน่อย
คือ พยายามจะใช้เอาแล้วมีคนครับซื้อ
เฮ้ยหักคอกี้ครับ
เอาแขนแรกอายุสมัยใหม่อีกแล้วครับผมแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งคน
เอาไป เอ้ยแล้วต่อครับ
เอาแต่ตอนนี้จังหวะสวนต่อครับแคทไทยพยายามจะวิ่งไล่มิราเคิลครับกดแกน challenge แล้ววิ่งออกมา
ครับ
วิ่งไล่แทงครับไล่แกนตาตาตีสอง stack
ปาโอ้ยตายเลยจันน่า
stack จะสาม stack สามไม่ได้ครับจะพยายามเก็บข้องอเข่าลิฟต์โทษหลบ damage แต่ในตอนนี้สุพี่วัวไล่เคาะจีโฟของเคาะหน่อยเปาะตายนะครับตายหมดตายเกลี้ยงนะครับตอนนี้
ไปแล้วครับ โอ้โห ครับเป็น quadra kill ของเบลบีกับซิกนะครับบอกตรงๆว่ามันโคตรข้าวโพดไม่ต้องแล้วครับตอนนี้
โอ้โหตอนนี้จบเลยครับแต้มที่2ครับของ Invade Esports
โอ้ ไถยับเลยคือซินิเคตตอนพูดตรงๆนะครับ fight สุดท้ายเมื่อกี้ซินิเคตทำท่าจะโยนเพราะพูดภาษาชาวบ้านคือโยนจริงๆครับเพราะว่าเพื่อนเข้าไม่ทันแล้วครับในจังหวะเมื่อกี้
คือ ถ้าที่เข้าใจคือเขาอาจจะโดนคอลลิ่งเกลแต่เขาพยายามใช้อัสวาร์รี่เพื่อล้างซีซีเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการเข้าแต่
ครับ แต่
มันคือการหลง นะครับ
เพราะว่าเพื่อนอยู่คนละฝั่งของเคอร์เลนนั่นเอง
ใช่แต่พอมีการหลงเสร็จแล้วเนี่ย
แต่
ผมเข้าใจความคิดของเสกนะพยายามจะ ปิดทางอ่ะใช้ แพ็กเกจกับวาคารี่เพื่อบัง
พยายามจะ flank พยายามจะ flank
แฟงปิดทางหนีจะกลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละที่ต้องโดนโฟกัสนะครับ
แล้วก็คือเป็น 4-4 ปุ๊บด้วยความต่างของเงินทางฝั่งอินเวดก็เลยโถมได้เลยจากตรงนั้นนะครับแล้วก็ที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเบลบีกับซิกแล้วก็เมกาอินเฟอร์โนบอมเนี่ยแรงโคตรนะครับ
ใช่ครับ แรงแน่นอนครับเพราะของเขาเต็มแล้วครับ
คือที่ผมดูเนี่ยมิราเคิลเนี่ยรู้สึกว่าไปอยู่กลางวงนี่หายไปเลยครับเพราะว่าตัวของ area ระเบิดเนี่ยมันจะมีความแรงต่างกันนะ
ใช่
วงนอกกับวงในนะฮะ
center จะแรงมากเลย
ถ้าวงในก็กินเต็มเลย damage ก็หายไปเลยครับแล้วดูครับสถานการณ์ทางการเดินชัดเลยครับว่าหลังจากนั้นนี่ทางฝั่งอินเวดนี่ม้วนเดียวจบจริงๆ
ใช่ครับกลายเป็นว่าการเล่นจันน่าจะดูไม่ตอบโจทย์หรือเปล่า
ครับ
นะฮะ
ครับ เป็นไปได้นะฮะแต่ผมบอกตรงว่า comp ที่ถูก draft มาจากทางฝั่งของ EVOS เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะแต่สิ่งที่ขาดไปก็คือหนึ่งก็คือความระมัดระวังในการเล่นเท่าที่ดูนะครับเพราะว่ามีจังหวะหลุดค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมมองว่าตัวเปิดเนี่ยไม่ค่อยมีจับต้องได้สักเท่าไหร่
ตัวเปิดมันไม่ถึงตัวแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้น
ครับ สองก็คือการซื้อ item เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่อง split push เลยนะครับในเกมนี้จะเห็นได้ว่า fight ที่พยายามจะโถมตรงกลางใส่น่ะด้วยการที่คนที่ไปรับ split push น่ะไม่มี tele นั่นคือความเสียหายที่ใหญ่มากที่เกิดขึ้นจาก fight ตรงนั้นทำให้เสียทั้งชีวิตเสียทั้งตัวของเอลเดอร์นะครับนั่นก็คือ สิ่งที่ทำให้อินเวดเริ่มเก็บประโยชน์จากตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็ ไปต่อกันในเกมที่3ละกันนะครับให้เกมที่3ตอบแทนผมดีกว่าผมเองก็บอกไม่ได้ว่า EVOS จะงัดอะไรไม้ตายก้นหีบเอามาสู้หรือเปล่าหรือจะเป็นทางฝั่งอินเวดที่เก็บ 3-0 แล้วคว้าแชมป์รายการ C Icon Series Preseason Thailand นะครับพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
ซีซั่นไป ครับผม